สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ
แล้วก็เรียกอยู่บ่
พอพอบ่าวโทนครับค่ำๆครับพี่น้องก่อนออกเดินทางมื้อนี้นะครับ โอ้ยคึกคืนคึกคักครับพี่น้องคึกคืนคึกคักทั่วประเทศครับ
แต่ว่าอาจารย์กลัวหลาย
<laughs>
คือเลขเขาส่งไหม เขียนพิมพ์ไปหมดเจ้าส่งจังอย่าง
เหมือนเหมือนกำลังพิมพ์แล้วจังซี่นะ แต่ว่าขอความสั่งเสือขอความอันนี้เด้งเข้ามาเด้งเข้ามาเด้งเข้ามาเมีย
ก็เลยลืม
ก็หลงไปเลย ก็เบิ่งติล่ะ นี่ อาสมจนกลายเป็นโกดังแล้ว จากอาสมจากไอออฟฟิศกลายเป็นโกดังแล้วตอนนี้
เกิดมากัน
ครับพี่น้องนี่แหละคือ สิ่งที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ เป็นความเสื่อเฉพาะกลุ่มจะเรียกว่าเฉพาะกลุ่มก็ได้นะครับ คือคนที่เพิ่นเชื่อศรัทธาในโตน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็สิมีโชคจากน้องแบบนี้ตลอดนะครับ เป็นกลุ่มจะบอกว่ากลุ่มใหญ่ก็ได้นะครับ พี่น้องเพราะว่าหลังจากที่มีโชคมีหยังมาแต่ละแต่ละคือนี่แหละพี่น้อง ตามที่เห็นเลยครับบ่ว่าจะหน้าเฟซบ่ว่าจะหน้าเพจบ่ว่าจะทางช่อง YouTube แต่ละช่องที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จะมีเรื่องเล่าพวกนี้มาให้เฮาเห็นอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวกับผู้นั้นมีโชคจากนั่น เดี๋ยวกับผู้นี้มีโชคจากนี่นะครับอ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งครับ ทักมาหาบ่าวโทนนั่งอยู่นี่ตั้งแต่เลขออกบ่ทันได้ไปไสเลยพี่น้อง ตอบไอ้คอมเมนต์ไหมครับ ตอบแชทนะ เพราะว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ โอนมาลัยมาให้น้อง ได้โชคจากน้องนะครับ คือทั้งมีแบบโอนมาแล้วกับทักมาหาบ่าวโทนนะครับ และที่ที่ไอ้น่าตื่นเต้นนำเพิ่นอีหลีเลยครับ ก็คือว่า ที่ตื่นเต้นนำเพิ่นอีหลีนะครับอ่ะครับพี่น้องก็บ่ทันได้ลุกเลยครับ เดี๋ยวเฮาสิไปมอบมาลัยนะครับ พี่น้อง ได้เวลามอบมาลัยรอบบ้านแล้ว
รอบบ้าน
มอบมาลัยรอบบ้านไง
ก็หมายความว่าได้ตั้งแต่อีตาดำคุณสิแม่
<laughs>
เดี๋ยว มายืนอยู่ผู้ใดบ่ขอบคุณค่ะ
ได้แต่อีตาดำ
อีหยังอี
ขอบคุณค่ะ เอา
ยางน้ำก้อนไล่ไล่
ไม่ซื้อขอบบ่
บ่มี
โอ้
ถือเลขตั้งว่าสามร้อยมาตามยางน้ำก้นไล่ไล่อาจารย์ ลูกศิษย์บ่ถือพ่อบาท
ให้บอกมึงสัว ให้บอกมึงสัว บ่ต้องมาถามกู บ่คอยบ่ฮู้ว่าคอยถือได้นั่นตอนมันออกเจ็ดเก่า
น่าเดี๋ยวบ่เสยนิ่งถ้าแม่น
เพราะว่า เพราะว่าเลขเลขไม่อยู่ในสมองเลย เพราะว่าเลขเลขเจ้าไหมมันเลขคอยไหม
ถ้าแม่นหัวว่าถือกรีดแล้วแม่นบ่
แมน
โอ้ยผมก็พอกันใส่ขึ้นเงียบๆ ใส่ไอ้ อีหลาน้อย
อ๋อเป่าผม
อ่ะยังไม่เรียบร้อยใช่ไหม ใส่อีหลาน้อยเรียบร้อยบอกเนี่ยเด้อ อ่ะ
หมอนตัวเล็กลงเยอะ
อีหลายังแต่งตัวบ่เรียบร้อยนะครับ
ผู้บักไงว่าเดี๋ยวบ่เห็นพี่หมอนเถอะ
อีหลาแต่งตัวบ่ทันเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิมอบให้คนอื่นก่อนนะครับพี่น้อง
นี่เห็นบ่พี่หมอนหมานแล้ว
แหม
ย่างไปหาเลย แต่ว่าหมอบ หมอบ
นี่คือเงินมาลัยนะครับจาก จากใคร
จากใคร พ่อท็อป
จากพ่อท็อปบางเสาธงดอดเด้าเถือกอีกแล้ว
พ่อท็อป พ่อท็อปอีกแล้วเหรอ พ่อท็อปที่เลี้ยงน้ำนี่ไง
เออ พ่อท็อปอีกแล้ววันนี้ก็เลี้ยงน้ำทีมงานหลังบ้านและทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่
ขอบคุณค่ะ
มันเหมือนกับคนอื่น
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
มันเหมือนคนอื่น เราจะไปขอบคุณค่ะแบบนั้นไม่ได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่บอกคือมูแล้ว
เอาไปขึ้นมูตัว
นี่นี่เยี่ยม
เออดี
นี่ถูกต้อง
เอาให้ดู ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ได้ได้ได้
ไม่ต้องเขาแล้ว ขอบคุณค่ะแบบใหม่ ไม่เกี่ยวกับภาพลักษณ์
ครูหมอนอิงกับพี่แองจี้
คนละ
คนละสามร้อยบาท
โอ้ ขอบคุณค่ะ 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 ได้รับแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้ากูต้าหมดก็สั่งสั่งใหม่ได้นะคะ
กูต้ากูต้าขายเท่าไหร่มีคนเนี่ยสนใจอยู่
ตามราคาอันนั้นเลยค่ะ ทักเดี๋ยวลุงโทษรับ เดี๋ยวก็ทักบอกพี่หมอนก็ได้ให้เพื่อนส่งที่อยู่กับเบอร์โทร
เออ
กับสลิป
ตามเออคือสามห่อพัน
ก็คือสามห่อพันใช่สามห่อพันแล้วก็มีค่าส่ง
อ๋อโอเค งั้น
หนึ่งห่อสามร้อยเก้าสิบแล้วก็มีค่าส่ง
งั้นงั้นงั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าส่งเอามานี่เลยสัก เก้าห่อ
เอาไหมล่ะ
เอาสามพัน
สามพัน
นะ
ได้เดี๋ยวพี่หมอนเอามาให้พรุ่งนี้
แล้วก็ปื๊ดยูทูบเบอร์เนี่ย
ไม่ ปูบ่ ปูบ่
ยูทูบเบอร์ไหม
ดังเรียกกับซอมสำหรับเพื่อน
ใช่หนูไหม
เออเบิ่งนี่
มีหนูไหมวะสัตว์ได้ทั้ง
ผมผมถือกล่องอันเดียวผมบ่กล้าย่างไปเลยสามสามกล่อง
ป้านางหรือว่าหนู
ลุงเดียครับสองร้อยบาทนะครับ ลุงเดีย
ขอบคุณครับ ผมก็ท็อปบางเสาธงนะครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวว่ายาวฝ่า
ขอบคุณมากครับ
นาง
บอถ้าบ่ให้ตอนนี้บ่ได้ถือเลยได สี่ร้อยสิไปมือปะนางเลย แม่นต้องให้ถือก่อนจักหานาทีสิบนาทีก็ได้ อย่างน้อยก็ได้ถือแล้ว
โอ้ยหอมติดมือครับ
ซองซองบาทนี่เพิ่นซองน้ำเงินลุงเดียไหม
โอ้ยหอมติดมือหอมติดมือ ได้แค่ดมครับผม
เอาบางมันหัวแบบ หัวเยอะ
อ่ะป้านางสองร้อย
ของใครจากจากใคร
จากพ่อท็อปบางเสาธง
พ่อท็อปมันอีกแล้วปะเนี่ย
แมน
บางเสาธง
สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะพ่อท็อป
พอท็อปต้องบอกป้านางสี่ร้อยไปเลย
โอ้ยพ่อท็อปนี่อยากเห็นหน้าอาบัง
ป้าวันสองร้อย
อยากเห็นหน้าพ่อท็อป
ขอบคุณค่ะพ่อท็อป ขอให้พ่อท็อปหายเร็วๆเด้อค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเร็วๆเด้อค่ะ
นาน เอามายืมก่อนร้อยหนึ่ง
วันนั้นก็ยืมสองร้อยวันนี้ยืมร้อย
ยืมสองร้อยทำทำลืมทำเสือ
อาปูปูหนึ่งร้อยบาท
นาน
กำลังใจครับกำลังใจ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่บอกเจ้าว่าจะท่านผมเมื่อ
แล้วก็ จะมีของบ่าวโทนนะครับ ที่พ่อท็อปให้มาอีกนะครับสามร้อย ส่วนนี่คือของอีล่านะครับ อีล่าน้อยนะครับ น้องอุ๋งอิง ตอนนี้รอน้องอุ๋งอิงออกมารับอยู่นะครับ
ดีเบิ่งเนี่ยจะ
โบ อย่ามาเบิง สิเบิงยังไงถ้าเบิงพร้อมกันนั่นตัว
อิงมารับทรัพย์อีก
เออสิอยากฮู้ก้อนหมู่ก้อนพวกเขาเถอะ
ได้คลิปได้กี่เบาลวดกันลงก่อนหมู่นี่เนาะ
เออ
โอ้เห็นบอลนะเจ้าเขาเมื่อเจ้าบอก
กำลังใจนะครับกำลังใจจากพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ
เขาเมื่อ
สวัสดีค่ะพ่อท็อปบางเสาธง ก็มีของหลายวะเนาะ
บ่มีของหลาบ่เนอพุ่นนะ
พ่อค่ะหลานบ่แม่นทีม
บ่มีคนหลาบ่าวอีสานบอกครับ
บายสารบ่แม่นทีมหลังบานก่อน
บ่มีของหลาบ่าวอีสานสิ
บายสารพ่อบายสาร มีแป้งบ่
เสื้อชุดนี้นะครับ เสื้อชุดนี้คือ จะเปิดจองอีกรอบหนึ่งนะครับ เสื้อลายนี้
เริ่มเปิดหรือยังคะ
จะเปิดจองวันที่ สิบแปด รอโพดเด้อ
สิบแปดเมษายน
แม่นอีกสองมือจะเปิดจองแล้วกะสิได้เสือประมาณต้นเดือนพฤษภา
บ่แม่นว่าเฮาส่งสายได้จ้ะ
แมน
คุณ
เดี๋ยวเฮาเชื่อ
คุณเปิดทางทางเฟซเหมือนเดิมใช่ไหม
แมน
ไม่ตั้งเพจนะ
รอบนี้เอาเอาชุดเอาเอาแบบเก่าก่อน เพราะว่า เอฟ ซี อยากได้แบบนี้หลายแฮง แล้วรอบต่อไปเขาจะค่อยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสี เอาเอาชุดนี้สีสีก่อน
นักออกแบบกำลังกำลัง create งานอยู่
อ่านักออกแบบกำลังคิด
พันบ่ทันซื้อ
เดี๋ยวครับแป๊บนึงก็ได้ครับเพราะว่าอยู่บ่ไกล
อ่าเสื้อยืด ผู้บ่าวคนแรกก็เหลืออยู่ประมาณร้อยโตครับ ตอนนี้บ่หลายครับ
ยังสั่งได้
ถักมา สีขาวกับสีดำใส่ได้เหมือดแน่ไซส์ S หมด ดำ M หมด
บางสีฟ้ายังอยู่ไหม
ขาว L เหลือสอง สอง เอ็กซ์ แอล
เบิดมือนี่ล่ะ
สวัสดีพ่อชินแบดนะครับ
สอง เอ็กซ์ แอล ดำหมด
สำหรับ
สีขาวกับงามเด้
กาแฟดำครับ
มื่อนี้มื่อนี้มี
พ่อชิน
มีหนาไปที่บ่มื่อนี้
นี่หยัง
ขายอ่ะ มีเงินบ่
สีฟ้ายังอยู่บ่บาง
มีเงินทอนบ่
มีบ่
ขนขนขึ้นรถไปน้ำทีละนั่นน่ะอาสมบ่มีหม่องพักอะไออาสมบ่มีหม่องสีจำพรรษาไอ้จำศีลเหรอมื้อแลงนี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาไปขาย เมื่อราคาได้เป็นสิบตัว
รอบหน้าวันที่ สิบแปด ยังยังเปิดรับที่เฟซบ่าวโทนและตอเต้ยเหมือนเดิม
แมน
มันอยากให้เขาบอก
เตรียมไว้เลย เตรียมไว้เลย โอนก่อนได้ก่อนนะครับ ไม่โอนไม่ได้นะครับ
ปวดปวดปวดหัว
ต้องโอนเท่านั้น
เพราะว่าหลายคนแนะนำว่าให้เปิดเพจขาย
ฝากน้ำคลิปนี้นะเสือเสือ
เสื้อพ่อกันชัยใช่ไหม
ไม่ไม่เสือเจ้าไหม
บอกว่าแต่เสื้อหาแดกดัก
บอก
คนถามหาลายอยู่เลย
อ๋อรถรถเวทียังแต่
ฮะ เสื้อยังอีก
บรรยากาศตอนนี้กำลังหกโมง
อ๋อเสื้อสองเอ็กเอลเนี่ย
เนี่ยเบิงสีแดงครับ เป็นสีแดงที่แบบไม่แดงแป๊ดนะครับ เป็นแดงแบบ
สีแดง
แดงโอรส
อียังอียังก่อเสืออียังก่อเอ้ารายงานข่าวมึงดู
เสื้อน้องอุงอิงรัตนาพรครับ
แสดงว่าข่าวดีเสื้อล็อตที่สองมาแล้ว
เสื้อล็อตแรกแต่เปิดรอบสอง
อ๋อมาแล้วครับผม
ครับ เนื่องจากว่าล็อตแรกเปิดรอบแรกนั่นบ่คู่กัน
ผลิตไม่ทัน
แม่นครับย่านมันผลิตบ่ทันก็เลยว่าปิดไปก่อน
อ่าตอนนี้เปิดแล้ว
ตอนนี้ก็ร้านยังไม่เปิดครับ เราก็เลยยังไม่เปิด
อ๋อ
ร้านหยุดสงกรานต์
อ๋อแต่ว่า
เราจะเปิดแล้ว
เราจะเปิดแล้วเปิดวันที่เท่าไหร่
ว่าจะเปิดจองวันที่ สิบแปด นะครับ
สิบแปด ครับมือมือนี่ตัวนี้
แมนครับ
เปิดจอง สิบแปด นะครับคุณได้อยากได้เสืออุ๋งอิงรัตนาพรจองเข้ามาได้เลยครับที่เฟซบ่าวโทน
บ่าวโทน
โคตรโก้
โง่พอประมาณ
โอ้ไม่ไม่พอประมาณละ
โง่แห้ง
เลยล่ะโง่แห้งเลยล่ะ
ว่าแต่โง่พอประมาณโง่พอประมาณ
เหลือขั้นตอนเดียวได้เงินแล้วมั้ย
เอ้ย
แค่แค่กดทรงกันได้เงินเหรอแม่
ได้เงินแล้ว
ลอยคุณลอยบ่
เว้ย
สองคนแล้วเนาะ
พันคุณพันผุนแล้วมันบ่ได้ส่ง
บ่ได้ส่ง
ซัมป้าซัมป้ารุดแหพุ่นแล้ว บ่ได้กดบ่ได้กดส่งกับซัมป้ารุดแหแล้ว
ว่าก็ว่าจะซัวอีหลีเด้อีหลีเด้
แม่นครับ ผมละดีใจ ผู้เพิ่นผู้เพิ่นซื้อเพิ่นละเสือเพิ่นว่าแต่เพิ่นบ่ได้ซื้อ
เพราะว่าคือ
อาจารย์อันนี้ซิดบ่
แม่นบัดผู้ผู้ผู้บ่ได้ซื้อว่าแต่เจ้าของซื้อ
ผู้บอกผู้บอกคนนึงว่าจะเราถือหลายอยู่แล้ว
เงือดไหลเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ของแบบนี้เพราะว่าอ่ากำลังสีอันนี้ก็เด้งขึ้นมาอีกแล้วเอ้าขอความอันนี้เด้งขึ้นมาอีกแล้ว เสื้อเหลือไหมคะ เสื้อยัง
ก็เลย
จองได้หรือยังคะยังสิ
ก็เลยก็เลยบริส่งเลยเลย
เอาไหม
เปิดจองแล้วครับเสื้อจองวันที่สิบแปดครับจองเข้ามาเลยครับ
ตอนนี้ที่ทักเข้ามาสอบถามคร่าวๆเนี่ยที่ผมบอกว่าล่อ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 เนี่ยยังยังเชิงจำนวนแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยตัว
ใส่เสื้ออุงอิงรัตนาพรแล้วมีแต่เฮง
เฮงเฮงเฮง
รวยรวยไม่เชื่อ
แต่ว่า
แล้วแต่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามีเคสหนึ่งนี่มีเคสหนึ่งนี่เพิ่นบอกว่าให้ผมอัดคลิปให้แน่เพิ่นว่าเพิ่นทักมาหาผมอยู่นี่ผมยังบ่ทันอัพอัพอัพคลิปตอนนี้ดอกเดี๋ยวสิอัพมื้อแลงผู้เดียว
ที่หยัง
คลิปใส่เสื้อนี่ล่ะผมส่งเสื้อไปให้เพิ่นเพิ่นได้รับเสื้อแล้วเพิ่นก็ใส่เสื้อรุ่นหวย
แล้วถือเลขกันบ่
โอ้ย
ป๊าดหน่อยฟังแหน่ หน่อยฟังแหน่
ว่าให้ฟังกันไหนก็ว่าให้ฟังก็ออกคลิปเบิดสุคนนั่นตัว
สิผ่านหัวคอเนี่ยเร็ว
มึนนะ
ถือหลาย
บ่หัวขวานี่เอานี่ก็ได้นี่
อู้ของไผนี่
ถ่ายหลามาเอาอยู่นี่
ของผู้ใดนี่
จากพ่อท็อปบางเสาธง
พ่อท็อปเราเจอกันตอนไลฟ์สดนะพ่อท็อปอย่ามายึกยักนะพ่อท็อปนะอืมอย่ามายึกยักนะพ่อท็อป ถือทั้งล่างทั้งบนนะพ่อท็อปนี่
อ่า
อ่า
มาลัยรอบบ้านเมื่อกี้ไง
ก็ไม่รู้การใช้ก็ต้องได้อ่ะเออพ่อท็อปอย่ามายึกยักนะพ่อท็อป
แน่ๆขอบคุณตั้งแต่ว่าท่านใดขอบคุณทาแล้ว
แมน
ขอบคุณ
เอามาท่านจะแจกกันสิ
เอาบาวอีสานลองขอบคุณเบิ้ง
เอ้าภาษา
เรมูบอกขอบคุณหน่อย
เดี๋ยวรีบตรวจแล้วเนาะ
สิฮู้บ่หาเจ้าขอบคุณแล้วถืออกถือใจเขาโอนให้ที่หลัง
เร็วๆขอบคุณเร็ว
เออลองทาทาขอบคุณเจ้าเบิ้งพุ่งกับเพื่อมกับเพื่อมนะ
ไม่เกี่ยวเนี่ยขอบคุณมาท่าน
รางน้ำฝนรางน้ำฝน
มาแล้วครับ รางน้ำรองน้ำฝน
รางน้ำรางน้ำฝนเจ็ดเก้าครับ
สนใจติดตั้งรางน้ำรองน้ำฝน โบกมือดักกวักมือเลี่ยง
ห้าเก้าแปดครับ โอ้
ไม่นะ
ก็จะถึงเนาะ
ผมก็เลยบอกถือกันว่าซื้อมาถือเงืดไหล
เอาบ่เสียเงินมา
อ่าน้ำหวานนะครับ น้ำหวานหมดหรือยัง
โอ้เหลืออยู่ครับผม
อ่าใครผู้ใดอยากกินน้ำหวานเด้อน้ำหวานมีให้กินนะครับ ตัวนี้เราทำมาแบบไม่ใส่น้ำแข็งนะแยกน้ำนะครับ แยกน้ำแยกถุ
ชาเขียวบ่จัดให้
เนี่ย
จำเปาก่อนใจกรอบใจเย็นใจกรอบ
จากพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ สนับสนุนเงินทุนมา
กาแฟบ่
เรียนพี่หมอนลงอย่างหันไปหลอกลวง
น้ำแข็งแต่มันละลายก็เอาในถังใส่เข้าไปไหมเออมันสิได้อยู่ดอก
โดนหลอก
ใจกรอบไปใส่ละลายเถอะ
ขอบคุณไหมกินกาแฟ
อ่ะอิง
อุ้ย เฮ้ย มาได้ได้แล้วได้แล้ว ป๊าดมาแล้วครับพี่น้อง
จากพ่อท็อปบางเสาธง
ขอบคุณพ่อท็อปค่ะ
อ่า
ขอให้พ่อท็อปสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะ
อ่า
อืม
อ่ะ
มาแล้ว
เรียบร้อยนะครับสำหรับมาลัยรอบบ้านรอบนี้จากพ่อท็อปบางเสาธง
เดี๋ยว คือได้ผู้เดียวใช้ทั้งแจงเบิดแล้วบ่
แจกหมดแล้ว
โอ้ขอยคือบ่ได้ถ่ายว่ะ
<laughs> พอการใส่ก็ยังเป็นขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่
เอาแจ็คแล้วเนาะ มา
อ่าขอบคุณพ่อท็อปบางเสาธงนะครับสำหรับกำลังใจทีมงานหลังบ้านและ
มา
น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับและผู้ใกล้ชิดติดตามน้องอุ๋งอิงเนาะครับเนาะก็ขอให้พ่อท็อปบางเสาธงนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงปังปังตลอดไปนะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสกอน
พ่อแล้วบ่นี่ ขอพ่อท็อปสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณ ขอบคุณพ่อท็อปด้วยนะครับการชัยก็ขอบคุณพ่อท็อปด้วยนะครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อใดเมื่อใดได้เงินเลขอะแวะมาเลยครับเด้อ
สวัสดีครับ อุ้ยดีดีวัน
วันที่สิบแปด
สิบแปด
ผมสิทาล่างท้องทาเลย
กินหยังกินหยัง
กินหยังก็ได้แล้วแต่พอกันใส่สิจัดให้ครับ สวัสดีครับ